สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับ เรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับแล้วก็สำหรับคอฟุตบอลใครอยากได้กูรูตัวจริงมาช่วย guideline ในการเล่นเนี่ยสามารถ add ไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะฮะทุกลิงก์เลยนะครับโอเคมากันที่เรื่องแรกของสโมสรแมนยูเรานะครับก็ล่าสุดเนี่ยมีรายงานกันออกมาครับว่าอัลเซลตวนเซเบ้เนี่ยได้มีการถอนตัวจากทัพสโมสรแมนยูเรานะครับในช่วงทัวร์ช่วง pre-season ตั้งแต่ออสเตรเลียเป็นต้นไปนะครับจริงๆเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้พบเห็นในเกมที่พบกับ Liverpool แล้วนะครับหรือว่าก่อนหน้านั้นนะฮะซึ่งมีการ confirm นะครับว่าตัวเซเบ้เนี่ยเดินทางกลับอังกฤษแล้วกลับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งเหตุผลเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาส่วนตัวเล็กๆน้อยๆนะครับตามข้อมูลที่ออกมานะแล้วก็จะมีการดึงในรายของวิลฟิสนะครับซึ่งเป็นเซนเตอร์ดาวรุ่งเนี่ยเข้ามาทดแทนนะครับซึ่งวิลฟิสเนี่ยจะมีการเดินทางมาแทนที่เอริกบายี่กันไปนะครับ ก็เราได้เห็นแล้วนะครับว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยนะครับคือเทนฮากเนี่ยไม่มีตัวเลือกครับก็เลยได้มีการส่งอเล็กเตเลสเนี่ยลงไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายทดแทนหรือว่าเซนเตอร์จำเป็นนั่นเองนะครับนะ อ่ะโอเค confirm ตามนี้ครับเรื่องของอาร์เซอร์ตวนเซเบ้ ส่วนทัพนักเตะแมนยูเราเนี่ยก็ได้มีการเดินทางถึงเมลเบิร์นแล้วนะครับนะซึ่งภาพการเดินทางเนี่ยนะครับแน่นอนครับว่านำทัพโดยเอริกเทนฮากนะครับแล้วก็นักเตะชุดหลักเนี่ยก็เดินทางมาพร้อมกันหมดนะครับอาจจะขาดบางรายนะครับที่มีการถอนตัวกันไปหรือว่าบางรายเนี่ยที่ยังไม่ได้เดินทางมานะครับ ราฟาเอล วาราน อามัดเดียโลนะครับพวกบรรดาดาวรุ่งนะครับที่รอคอยโอกาสแล้วก็มีการคาดว่าในเกมนัดดังกล่าวเนี่ยนะครับเกมที่จะถึงเนี้ยมีโอกาสที่จะมีการปรับเปลี่ยนพอสมควรนะครับเรื่องของบรรดาดาวรุ่งที่ยังไม่ได้รับโอกาสเนี่ยก็จะน่าจะได้รับเพิ่มเติมในเกมนัดนี้ด้วยนะครับนะพวกอเลฮันโดร การ์นาโชแบบนี้ครับก็คาดว่าน่าจะได้รับโอกาสในเกมนัดนี้แหละนะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับภาพบรรยากาศการเดินทางถึงที่เมลเบิร์นของทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนเรื่องของภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมเนี่ยพอแมนยูเดินทางถึงเนี่ยก็ลงฝึกซ้อมทันทีนะครับโปรแกรมเนี่ยนะครับจะเตะในวันที่15นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลาครับเวลาพักเนี่ยค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับนะแต่ว่ามันก็ต้องมีการเร่งแหละนะครับเรื่องของโปรแกรมซีซั่นใหม่มันก็ใกล้ที่จะถึงแล้วนะครับนะอ่ะบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับพวกอามัดเดียโลแล้วก็บรรดานักเตะนะครับภาพบรรยากาศภาพรวมเนี่ยก็ดูที่จะ happy นะทุกคนเนี่ยดูยิ้มแย้มกันนะครับผ่อนคลายกันด้วยนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับที่ทางสโมสรเนี่ยมีการปล่อยภาพกันออกมานะครับดูสวยงามนะครับสนามของที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยนะฮะนะประมาณนี้นะครับส่วนคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับก็ไปเปิดดูเพิ่มเติมกันได้นะครับในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทางสโมสรหรือว่าโซเชียลอย่างเป็นทางการของทางสโมสรนะครับก็จะมีการปล่อยออกมาให้รับชมกันนะครับเรามาดูเรื่องของโมเมนต์หลังเกมกันนะครับหลังจากจบเกมเนี่ยนะฮะซึ่งตามที่เราได้เห็นเลยครับตามรูปภาพนะครับแล้วก็คลิปวิดีโอที่ทางสโมสรเนี่ยได้มีการโพสต์ลงนะครับซึ่งมันเป็นโมเมนต์ที่ทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยกำลังนั่งให้คำแนะนำแอนโทนี เอลองกาแล้วก็อามัด เดียโลนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นการให้คำแนะนำบรรดาดาวรุ่งอย่างแอนโทนี เอลองกานั่นแหละนะครับนะที่เป็นการให้คำแนะนำรุ่นน้องแหละเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็ดูเหมือนว่า แอนโทนี อิลองกาเนี่ยก็พร้อมที่จะรับฟังแล้วก็ตั้งใจฟังด้วยนะครับซึ่งโมเมนต์แบบนี้นะฮะทางแฟนผีเนี่ยก็ได้มีการคอมเมนต์กันค่อนข้างเยอะนะครับว่าซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่แอนโทนี อิลองกาเนี่ยนะครับตั้งใจที่จะฟังตั้งใจที่จะเรียนรู้นะครับรุ่นพี่ที่เป็นตัวสำคัญของทีมนะครับที่มีประสบการณ์มากกว่าส่วนเรื่องต่อมาครับก็เป็นการโพสต์ของนักเตะ Manchester United นะครับหลังจากที่ทำศึกกับทาง Liverpool เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยในช่วงเกมพรีซีซั่นเกมแรกเนี่ยนะฮะก็นักเตะหลายๆคนในทีมเนี่ยได้มีการขอบคุณแฟนบอลชาวไทยนะฮะที่ได้มาเชียร์กันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็เป็นในรายของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับซึ่งทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยได้มีการโพสต์ว่าถือว่าเป็นก้าวแรกที่ดีนะครับสำหรับเกมพรีซีซั่นขอบคุณสำหรับความรักแล้วก็การสนับสนุนที่แฟนบอลที่นี่มีให้ซึ่งเราจะได้เห็นว่ามีธงชาติไทยเนี่ยนะฮะทิ้งท้ายกันด้วยนะครับ แล้วก็อีกโพสต์หนึ่งนะครับของทางเดวิด เด เคอานะครับก็ได้มีการขอบคุณประเทศไทยนะฮะขอบคุณสำหรับการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมด้วยนะครับนะ แล้วในรายของอองโตนี่ มาร์ซิยาลนะครับก็มีการโพสต์เช่นเดียวกันนะครับมาร์ซิยาลเนี่ยโพสต์ว่าเป็นการออกสตาร์ทที่ดีในวันนี้นะครับขอบคุณคนไทยที่คอยสนับสนุนพวกเรานะครับนะ แล้วก็ในรายของจาดอนซานโชก็ได้มีการโพสต์เช่นเดียวกันนะครับซานโชก็โพสต์ขอบคุณกับการสนับสนุนที่ดีจากประเทศไทยนี่แหละนะครับแล้วก็สถานีต่อไปเนี่ยก็คือการไปเตะฟุตบอลที่ออสเตรเลียแต่ที่พีคที่สุดเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเป็นในรายของอารอนวิซากานะครับวันวิซาก้าเนี่ยก็โพสต์ขอบคุณแฟนบอลชาวไทยที่มาสนับสนุนในเกมนัดดังกล่าวนะครับหรือว่าตั้งแต่มาที่ประเทศไทยนั่นแหละแต่มันพีคตรงที่ว่าวันวิซาก้าเนี่ยนะครับใส่อีโมเกี่ยวกับธงชาติเนี่ยผิดนะครับซึ่งรูปธงชาติที่วันวิซาก้าใส่เนี่ยนะครับเป็นธงชาติของคอสตาริกานะครับไม่ใช่ธงชาติของทีมชาติไทยเรานะครับนะซึ่งทีเนี้ยแฟนบอลเนี่ยก็ได้มีการไปคอมเมนต์นะครับว่าให้มีการเปลี่ยนแปลงให้มีการแก้ไขกันนะครับเพราะว่าธงชาติที่ใส่ไปเนี่ยมันผิดนะฮะแต่ว่าก็เข้าใจกันได้นะครับว่าจริงๆแล้ววันวิซาก้าเนี่ยก็มีความตั้งใจแหละว่าอยากขอบคุณแฟนบอลชาวไทยกันนะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับนะส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของราฟาเอลวารานนะครับราฟาเอลวารานเนี่ยนะครับก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับออกมายอมรับครับว่าเกมที่เอาชนะ Liverpool ได้ 4-0 เนี่ยโอเคภาพรวมเนี่ยมันเป็นผลงานที่น่าพึงพอใจก็จริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับทีมของเราเนี่ยก็ยังมีจุดผิดพลาดค่อนข้างเยอะหลายอย่างนะครับที่จะต้องไปปรับปรุงแก้ไขแล้วก็จูนให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับซึ่งวารานเนี่ยก็หวังว่าในเกมนัดถัดไปในเกมช่วงพรีซีซั่นเนี่ยจะมีการแก้ไขแล้วก็ทำให้แมนยูของเราเนี่ยดูดีขึ้นนะครับส่วนทางด้านกุนซือของทาง Liverpool อย่างเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็ มีการยกเครดิตเรื่องของการประกบแบบตัวต่อตัวในรูปแบบการเล่นของเอริกเทนฮากแล้วก็ของแมนยูในเกมพรีซีซั่นนัดแรกที่เจอกันเนี่ยนะครับเจอร์เก้นคล็อปออกมายอมรับเลยนะฮะว่าในรูปแบบการเล่นแบบนี้นะครับทำให้พวกเขาเนี่ยเล่นยากเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยกล่าวว่าวิธีการที่ Manchester United เนี่ยใช้เล่นหรือว่าเล่นในเรื่องของการป้องกันเนี่ยนะครับมันคือการประกบแบบตัวต่อตัวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแดนกลางครับทำให้เราเนี่ยเสียบอลได้ง่ายนะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยก็ฉกฉวยโอกาสไปทำประตูในยามที่เหมาะสมที่สุดนะครับเรื่องมันก็เป็นแบบนี้นั่นแหละนะฮะนี่ก็คือสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยมีการกล่าวชื่นชมวิธีการเล่นของแมนยูในครั้งนี้ด้วยเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะกันนะครับก็ต้องโยงมาในเรื่องของลีซานโดรมาร์ติเนสครับที่ตอนนี้กระแสกลับมาร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ครั้งก่อนเนี่ยนะฮะมีการระบุว่าแมนยูพยายามเจรจาคว้าตัวแล้วก็นักเตะก็เริ่มที่จะงอแงนะครับเริ่มที่จะมีการอ้อนวอนให้ทีมเนี่ยนะครับยอมปล่อยเขาให้ย้ายทีมได้นะครับคือในใจของนักเตะเนี่ยก็คือใจลอยไปแล้วเรื่องของการย้ายทีมอยากไปร่วมทีมแมนยูหรือว่าอาร์เซนอลที่ให้ความสนใจนะครับแต่ว่าที่มันข่าวมันให้หายไปหน่อยในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าแมนยูเนี่ยยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับทางอาแจ็กได้เรื่องของเม็ดเงินนะครับแต่พอมีรายงานล่าสุดวันนี้ครับมีการระบุว่าตอนนี้นะครับทางแมนยูเนี่ยก็ใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกับทางอาแจ็กได้แล้วนะครับเรื่องของเม็ดเงินต่างๆเนี่ยก็น่าจะลงตัวกันตามรายงานจากสกายปอร์ตนะครับหลังจากที่ค้างคากันมาหลายสัปดาห์พอสมควรนะครับ ส่วนข้อมูลอื่นจากดิแอตแลนติกครับมีการระบุว่าตอนนี้บอร์ดระดับสูงของแมนยูเนี่ยอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมแล้วนะครับในเวลานี้แล้วก็จะมีการเข้าพูดคุยกับทางอาแจ็กเพื่อพยายามปิดดีลคว้าตัวลีซานโดรมาร์ติเนสมาร่วมทีมให้ได้นะครับเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยนะครับเชื่อกันว่าดีลเนี้ยอาจจะจบด้วยเม็ดเงินอยู่ที่55ล้านยูโรเป็นค่าตัวเบื้องต้นนะครับแล้วก็บวกกับ add-on อีกส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้มีการระบุว่า add-on จะมีเพิ่มเติมเท่าไหร่กันนะครับนี่คือข้อมูลจากแอตแลนติกด้วยนะว่าความคืบหน้าตอนนี้มันเข้าใกล้ไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนทางฝั่งของเทเลกราฟเนี่ยมีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่าอาแจ็กเนี่ยก็ยอมรับสภาพแล้วนะครับที่จะต้องมีการเสีย แนวรับคนสำคัญอย่างมาร์ติเนสไปในช่วงซัมเมอร์นี้ครับส่วนเรื่องของการเจรจาเนี่ยก็มีความคืบหน้าไปไกลเหมือนกันนะฮะนี่คือรายงานจากสื่อชื่อดังของฝั่งอังกฤษนะครับที่ได้มีการรายงานคล้ายๆกันนะครับโยงมาที่เรื่องของเอริกบายี่ครับมีรายงานจากมิลเลอร์มีการระบุกันออกมาครับว่าเมื่อ Manchester United ของเราเนี่ยได้ตัวลิซันโดรมาร์ติเนสมาร่วมทีมแล้วเนี่ย มันทำให้เอริกเทนฮากเนี่ยต้องขายเซนเตอร์ฮาล์ฟสำรองออกจากทีมบางรายนะครับคนที่มีโอกาสที่จะโดนปล่อยออกจากทีมเนี่ยประกอบไปด้วยเอริกบายี่ อาร์เซลโตนเซเบ้นะครับฟิลโจนนะฮะซึ่งจำนวนเซนเตอร์ถ้าเกิดไม่ขายกันออกไปเนี่ยมันจะทำให้ทีมเนี่ยมีตำแหน่งเซนเตอร์ตัวกลางเนี่ยเยอะจนเกินไปบวกกับพวกนักเตะชุดหลักด้วยนะครับแนวรับชุดหลักอีกนะฮะก็บวกกันดูนะครับมันล้นทีมเกินไปเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการปล่อยกันออกไปนะครับแต่ก็มีรายงานเพิ่มเติมจากดีอันติกนะครับมีการระบุว่าทางเอริกบายี่เนี่ยต้องการต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงภายในสโมสร Manchester United ต่อไปนะครับถึงแม้ว่ามีโอกาสย้ายทีมก็ตามนะครับหรือว่ามีโอกาสขายออกจากทีมก็ตามนะครับ โอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ